Guys, we are back with a vlog from Mook's channel. She uploaded a vlog of the G M M T V lineup part one. And last year I reacted to all of the vlogs and behind the scenes of the Borderless um, lineup, and I enjoyed it so much. So this year, hopefully we can have like lots of content because the behind the scenes are always so fun to watch. And also this year I didn't watch the actual show. I only watched the trailers, but last year I did watch the entire show. So yeah, let's go. Let's watch this together. She put subtitles, so it's perfect. And let's watch this together.
สวัสดีค่ะ มุกวันละนิดวันนี้นะคะวุ่นวายกระจอกกระแจนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ชื่องานว่าอะไรนะ
It's called G M M T V. I see Jung Dunk in the back.
จี เอ็ม ทีวีสองพันยี่สิบสี่ Up and Above Part หนึ่งนะคะเห็น งานยิ่งใหญ่แบบ
It's called Up and Above.
นี้อันนี้แค่ part หนึ่งเดี๋ยวมี
I didn't even know that.
part สองอีก วันนี้มุกมาแต่งหน้าแล้วนะคะ อยู่ ข้างๆบ้าน
Apparently part two is gonna be...
นี่น้องจูนเอ๊ะ
Apparently part two is gonna be in, in March. Wait, you know, you gotta look at the background. Like, there's so much happening in the background. <laughs>
มุกมาแต่งหน้า
What is this? What is this?
แล้วนะคะ อยู่ข้างๆบ้านนี่น้องจูน เอ๊ะตรงนี้ทุกคนก็จะแต่งหน้ารวมกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าลุควันนี้ของมุกจะเป็นยังไง แล้วมุกกี่เรื่องค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวขอใช้เวลาแต่งหน้าทำผมทำสวยกันก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็เป็น
I remember last year Mook was supposed to be like the pre presenter for like a vlog, and she was literally supposed to start recording, but she was still home, and she asked, I don't remember who took her place, but then they gave the camera to someone else and they're like, Mook is not here, so here you go, film around. <laughs>
งานใหญ่ของเราประจำปีเนาะ GMMTV ของเรานะคะ ก็จะมีแถลงข่าวซีรีส์หนึ่งครั้ง แต่ปีนี้อาจจะมีสองครั้ง เอ๊ะไม่แน่ ยังไงนะคะ นี่ก็คืองานใหญ่ของเราเราต้องสวยเป๊ะนะคะ เดี๋ยวขอสวยเป๊ะก่อน แล้วก็เปลี่ยนชุดอะไรให้เรียบร้อยเลยนะ เดี๋ยวจะสัมภาษณ์เพื่อนๆกันว่า เออปีนี้ใครปัง มีกี่เรื่อง เรื่องราวเป็นยังไงบ้างนะคะ ซีรีส์รับรองครบครันแน่นอนค่ะ เดี๋ยวไปถามกันค่ะ
Wow. Wow. Beautiful. Oh, I love her dress.
ค่ะแขกคนแรกของมุกวันละนิดวันนี้นะ คะอิชิคาวะค่ะเย
Oh, look big, looking
สวัสดีครับ สวัสดี
้
good.
ครับ
วันนี้เล่นกี่เรื่อง
สิบเรื่อง
โอ้โห
What?
ลบ
เยอะมาก
สิบ
ก็คือศูนย์ก็คือศูนย์ <laughs> ทำไมอะ
เพราะว่าลุกขอแบบเว้นช่วงเวลานิดนึงแบบหกเดือนแรก
Oh, okay.
ค่ะสำหรับการทำทำธุรกิจเนาะ
ของปีหน้า ทำธุรกิจแล้วก็อาจจะแบบลองไป casting กับเมืองนอกหน่อย
ว้า
เออ
Oh, yes, look in Hollywood.
ว ฝันจะ เป็นจริงนะทุกคนอ่ะถ้าได้ดูสัมภาษณ์อันก่อนๆของมุกวันละนิดนะก็จะมีเรื่องแบบว่าเขาอยากไปฮอลลีวูด
อืมจริง
เออซึ่งตอนนี้ฮอลลีวูดไม่ไกลเกินเอื้อมนะคะอ่ะ
I think you could make it.
ใช่
เราร่วมให้
Luke is the
ใช่
กำลังใจ
whole package.
มี production เยอะมากของฮอลลีวูดที่เมืองไทยนะครับ
มาถ่ายที่เมืองไทยนะคะ เพราะฉะนั้นถึงไม่ได้เห็นลุคไม่ได้อยู่ใน ซีรีส์ของ หก เดือนแรกของปีหน้านะคะ
หกเดือนแรก
แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะได้เห็นผลงานอื่นๆตามมานะ
อาจจะได้เล่นกับคนที่อยู่ข้างๆ
spoil ปะเนี่ย
ไม่ได้ ไปคุยกันจริงๆ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
พี่คิดพีรวัตรค่ะสวัสดี
ทำไมสวยขึ้นทุกวันเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นฮะโตเป็นสาวสวยเลยนะ
นั่งสมาธิไงเข้าวัดแล้วก็แบบกรวดน้ำแบบปล่อยปลาอีก
สวยขึ้นทุกครั้งที่เจอเลย
ขอบคุณค่ะพี่คิดโอ้ยคิดถึง
ยินดีด้วยกับร้านใหม่
ขอบคุณค่ะ แต่ว่าอันนี้จะมาถามเรื่องซีรีส์วันนี้
ก็คุยมั่วซั่วไปหมดเลย
พี่คิดเล่นอะไรบ้าง
ไม่มีจ้า ใช่แต่ว่าวันนี้มาวันนี้แค่มาเปิดโชว์เพราะว่าเดี๋ยวคอนเสิร์ตจะเริ่มแล้วอีกไม่กี่วัน
Yeah, right. Was Chris in actually any of the trailers? I don't know.
ว่างก็เรียนเชิญนะมาดูได้
ได้ค่ะพี่คิด love you ค่ะ
ได้เลย
อันนี้คือรุ่นเดอะสุดๆ
รุ่นเดอะ
ของพวกเรา
สุดๆอืม
love you ค่ะ
จ้าขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะพี่คิดเอาคนนี้ดีกว่าน้องหลุยค่ะ
Nong Louis with Luke? Oh, look Louis.
ผมแค่ที่แกงครับผม แต่ก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ยังไม่ได้ on air เหมือนกัน Beauty Newbie
แล้วผลงานเพลงล่ะน้องหลุย
ผลงานเพลงเหรอครับ ตอนนี้ก็ซุ่มๆทำอยู่
โอ้
อนาคตน่าจะได้ฟังกันครับผม
spoil ไม่ได้เลยเหรอ
spoil ยังไม่ได้ spoil ยังไม่ได้
เฮ้ยแต่นี่ช่อง mookworranit นะ
ได้ฟังกันเร็วๆนี้แน่นอน
ก็คือไม่ได้ไม่ได้ช่วยอะไร
ไม่ได้ช่วยเหรอพี่
อ่ะตอนนี้นะคะอยู่กับมาร์คแล้วก็จูเนียร์ค่ะ
Oh, I really like this pairing.
มีมีเรื่องอะไรบ้าง
จริงๆที่ถ่ายอยู่แล้วก็ใกล้จะ on จะเป็น Cherry Magic ครับเล่นคู่กัน
ค่ะ
แล้วก็พี่เตพี่นิวด้วย
อ่ะเล่นอะไรกันบ้างครับอ่ะของมาร์ค
ของผมเป็นสกูครับผม เรื่องเนี้ยมาจาก
Oh, he's in that too? I don't even remember.
น่าจะพอนึกภาพออก
น้องจูเนียร์ล่ะครับ
ปีนี้นะครับ ก็นอกจาก Cherry Magic แล้วก็จะมี Golden Blood ครับ เล่นกับกวิน
Oh, he does? I don't remember him in that trailer.
โอเค ก็ฝากน้องจูเนียร์ด้วยนะคะฝากมาร์คจิด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
อุ๊ยทุกคนทุกคนเขาหล่อเขาหล่อเขา
Oh, that's how they took the photos.
อย่าหาว่า spoil เลยนะ แต่ก็แถลงข่าวไปแล้วล่ะ ก็คือเดี๋ยวเล่นๆกับสองคนนี้แหละ เห็นจาก cast เป็นไง ดูดราม่าปะไม่ ดูตลก แน่นอนเพราะว่าเราเล่นตลกกันค่ะ
Oh, Tete one looking extra beautiful.
เออเนี่ยก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงพี่นิวพี่เตก็โตแล้ว
สวัสดีครับผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่ในการไลฟ์สดของงาน
Oh wow. Um, excuse me, who forgot to put a shirt on him? Mister New. Hello? Where's your shirt?
ใช่ค่ะ อันนี้คือช่อง mookworranit ค่ะ
โอเค
พี่ก่อนกูไม่อยากอยู่ใกล้ เหนื่อยเหลือเกินมุก
part แรกของซีรีส์ GMMTV นี้นะคะ พี่มีเรื่องอะไรบ้างคะ
น่าแปลกที่นักแสดงของซีรีส์เรื่องนี้เนี่ย
ยืน
ยืนกองรวมกันอยู่ตรงนี้
I'm so excited for their show next year.
เราอะชื่ออะไร
I think it looks so funny. It looks so funny.
ถูกต้องบ้านเก่งมากเลย
ค่ะอ่ะพี่นิวพี่นิวเล่นเป็น
ใช่ฉันเล่นเป็น เล่นเป็น
เป็นรับบทเป็นอะไร
รับบทเป็นโฮม
ทำไมเหมือนจะเจอสกายใหม่ทุกรอบเลยวะ
เจอสกายหลายรอบ
ขอโทษครับบรรยากาศงานมันจะเป็นอย่างนี้เราจะให้ทุกคนได้เห็นว่าเออเราไม่ได้สัมภาษณ์เราเราต้องตั้งใจเดียวนะ
อบอุ่น ใช่ค่ะ
เราต้องทักทายเพื่อนเหมือน feel แอนพี่เอลิ
Well, yeah.
เฮ้ยจูเนียร์เป็นไง ถ่ายได้ปะได้ปะ
คือทุกอย่างอะได้ แต่ช่องกูอะไม่ได้อะไรอะเลยอะพี่
อันนี้ดีเก็บไว้นะ อันนี้ดี
ค่ะ ตกลงพี่รับบทเป็นอะไรนะคะ
พี่รับบทเป็นโฮมนะครับ
พี่เตรับบทเป็นพีชครับ
แล้วมุกรับบทเป็นการเล่นเรื่องนี้ด้วยนะคะ ปีนี้มุกก็มีเรื่องเดียวเหมือนกันของพี่ๆมีเรื่องเดียวไหม
ช่วงเดียวครับผม
โอเคงั้นเป็นเรื่องที่เล่นด้วยกันเดี๋ยวเราต้องสามแจนเฮอีกคนนึง
งั้นเจนเฮจิตตรงนี้ครับ
เนี่ยเห็นป่ะทีมงานยากเราต้องรีบส่งแขกสองคนนี้ออกแล้ว
ได้ครับ ก็ขอให้ช่องนี้เจริญเจริญยิ่งขึ้นไปนะครับ
น้องน้องคนนั้นคือใครครับ
ยังอีกเขาไล่วันนี้จะไล่ยังไง
ไปทำงานพี่ไปทำงานยินดีต้อนรับพี่อินกับพี่เกดเข้า GMMTV
พี่เข้ามานานแล้วมากแล้วค่ะหนู
อ๋อขอโทษค่ะ
แสดงว่าพี่
เป็นรุ่นน้องต้องขอเนื้อฝากเนื้อฝากตัวนะครับต้องขอเนื้อฝากเนื้อฝากตัว
โอ้ยไม่ค่ะ เราเข้าเรื่องซีรีส์ที่เราเล่นใน part แรกดีกว่า part แรกของปีนะคะ เล่นเรื่องอะไรบ้างคะ
part แรกของปีเราเล่นเล่นเล่นด้วยกัน
ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
อุ๊ยน่ารักจังเลยคู่นี้เคมีน่ารักเนอะ
เป็นเรื่องเรื่องที่เราเล่นด้วยกันเรื่องแรกเนาะ
ชื่ออะไรครับพี่แก
วันดีวิทยาครับผม
Oh, that's them.
ใช่ส่วนเขาเนี่ยเห็นหุ่นแบบนี้คุณคิดว่าเล่นเป็นอะไร
นักกินนักกินจุเพราะตอนนี้กูอ้วนอยู่พอสมควร
ไม่เทรนเนอร์
นักมวย
นักมวยงั้นอย่างงี้พี่เกดก็คือแบบช่วงนี้ต้องฟิตหุ่นเลย
มันก็ต้องมีความที่แบบให้มันหุ่นมัน lean หน่อย จะปล่อยให้มันเจ็บเพย้วยๆไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่อินล่ะคะพี่อินต้องฟิตหุ่นด้วยคะ
แน่นอน
หุ่นเป๊ะอยู่แล้วด้วยหรือเปล่าคะ
No need.
ไม่ได้เลยอ่ะจ้างเทรนเนอร์ด้วยโอ้ยคุณคุณเคยเห็นคุณเขาปะ six pack ขึ้นตั้งแต่คอลงมา
<laughs> Oh wow.
แค่เห็นบรรยากาศวันนี้ก็สนุกแล้ว เดี๋ยวรอติดตามนะคะพี่ๆค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ สวัสดีค่ะน้องสกาย
สวัสดีครับพี่โมกสวัสดีครับ
ค่ะอ้าวปีนี้เรามีกี่เรื่องคะสำหรับ part แรก
So many new faces.
part แรกมีเรื่องเดียวครับ
อ่าเล่นอะไรบ้าง คะ
Sky, who does he play?
เอ่อชื่อ High School Frenemy
Oh, that's him in High School Frenemy.
เล่นเป็นอะไรบ้างยังไง
ในเรื่องชื่อชื่อเซนครับ character ก็จะแบบนิ่งๆแบบไม่ได้แบบมี passion อะไรในชีวิต
ผลงานคงผลงานเพลงอะคิดว่าเราจะได้เห็นสกายในเร็วๆนี้บ้างไหม
เดี๋ยวไปคุยกับวิถาแป๊บหนึ่งครับ
เอ้ยเราอยากทำหรือเปล่าตัวเราอะ
อยากลองทำเพราะว่าเรายังไม่เคยแบบออกอัลบั้มแบบจริงจังเคยจะแบบ
To be honest, I don't really remember
แคมเปญอะไรอย่างงี้มากกว่า
most of the trailers from G M M T V.
เผื่อว่า อยู่ไรเซอร์
I feel like most of the trailer from G M M T V lineup part one were average, like compared to last year. Compared last year, I remember I was like, wow, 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 and then this year I was like, mm, yeah, okay.
เอออะไรอย่างงี้อ่ะก็ไม่แน่
นี่รุ่นพี่รุ่นพี่นักร้องนะ
โอ้ยเผื่อจะได้ร่วมงานกันนะคะสกาย
ครับยินดีครับ ขอบคุณ
มากเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ออฟครับ ปีนี้เนี่ย
Oh my God, looking so beautiful.
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ friendship ของพวกเราทั้ง หก คนเป็นเพื่อนๆกันมีออฟ มีการมีซีนะครับ มีกระปุก ใครอีกวะ
อีกมากมายดูได้ตามโปสเตอร์
เออ
You can check on Google.
ไปรอดูเอานะครับ
<laughs>
สวัสดีครับ
Wow, beautiful.
คนละเรื่องครับ คนละเรื่องครับ ของผมเป็น My Golden Blood ครับ
ผมเป็นวันดีวิทยาครับ
วิคุณเป็นนักมวยมะเนี่ย
ฮะเปล่าผมเป็นหมอ
เป็นหมอเฮ้ยเป็นหมอ
Can they give me a little crumb of Just Look together, please? Little crumbs, you know.
เอ่อผมเล่นกับฟุกกวินครับ
ไม่มีคู่ครับเดี๋ยวต้องมาดูในซีรีส์
Guys, I literally saw this one TikTok or something with Joss and Gawin eating together with two other people that were American and they're speaking English with them. And literally, I replayed that TikTok like so many times. If you guys know which one I'm talking about, they're so cute in that TikTok and they're speaking English. And I'm just like, okay, okay, I get it. The flavor. The flavor of Joss and Gawin is very flavorful.
นะครับว่าคู่เราจะเป็นใคร
Oh my god, he's so pretty!
รอบเดียวครับ เรื่อง The Trainee นะครับ ก็ฝากด้วยละกันรับรองว่าสนุกหวานน่ารัก เป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบความสัมพันธ์ของแก๊งเพื่อนนะครับ แล้วก็แบบว่าแบบฝึกงานอะไรอย่างเงี้ยอืมประมาณนี้ไปติดตามกันนะครับ
สวัสดีครับ
Wow.
ไม่ได้ขึ้นสักเรื่องครับ
มีผลงานเพลงอะไรไง
ก็สำหรับใครที่รอคอนเสิร์ตเดี่ยวนะครับ
Yes.
มาแล้วนะครับ ชื่อคอนเสิร์ตว่า
I feel like he's been
ยี่สิบสาม
doing music a lot lately.
มีนาคมที่ ครับผมเก็บตังค์กันให้
I mean, he just sang at the New Year
มีเกือบหมดครับผมฝากด้วย
Siam Paragon
สวัสดีครับ
concert. Wow, beautiful.
สองโปรเจกต์สองโปรเจกต์
ครับสองโปรเจกต์
ครับคือสองโปรเจกต์ก็โปรเจกต์แรกเป็น School Ranger ครับ School Ranger
That's not a project,
โปรเจกต์
School Ranger
ก็คือ L L ครับ
สองครับ
ส่วน part สองเนี่ยเรามารอลุ้นกันอีกทีนะครับ
They don't even put subtitles on School Ranger.
วันนี้พี่เต้ยมาขึ้นกี่เรื่อง
หนึ่งเรื่องค่ะ
เรื่องอะไรคะพี่
ไม่บอก หลอกหลอกเรื่อง Enigma
<laughs> It's a secret.
เล่นกับน้องวินค่ะ
มีอะไรแบบ spoil
Oh, she's in the one in Enigma season two.
โอเคค่ะ บ๊ายบาย
ครับผมของผมขึ้นหนึ่งเรื่องครับผมเรื่อง We Are รักกันกับเน่มิสเตอร์ภูวินนะฮะ
Wow.
ครับผมแล้วก็ของผมก็มีอีกหนึ่งเรื่องนะครับ เรื่อง Summer Night ครับผม
Yes.
และมีโปรจงโปรเจกต์อะไรไหม
นี่เลยครับผม นี่เห็นนั่งหลายๆคน
L L ครับผมเป็นคอนเสิร์ตปีหน้าครับผม รวมทั้งหมด สิบแปด ชีวิต
Love Out Loud
ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะเป็นไง
ยังไงคะท่านผบผู้บริหารค่ายเพลงค่ายหนึ่ง
จะถามอะไรนี่คือจะให้พูดเรื่องอะไร
ตอนนี้ในสังกัดมีใครบ้างแล้วปีหน้าจะมีโปรเจกต์อะไรบ้าง
ครับ ครับ ปีนี้เนี่ยทุกคนน่าจะเห็นเนาะมีคริสณนนท์นะครับแล้วก็ไลแคนปีหน้าเนี่ยสามเบอร์นี้ยังอยู่แน่นอน แต่ว่ารับรองว่าปีหน้าศิลปิน RISER เยอะจริงๆ ให้ไปติดตาม
มีมี spoil อักษรย่อไหม
จอจานมีแน่นอน
J?
ใช่
J? A J that can sing really well. Who could it be? J? I got nothing. Whose G M M T V artist starts with J? Oh, is it a girl? Is it a girl?
ใช่
Is it Jan?
ไปดูกันว่าจะเป็นใครครับผม
พี่วินวันนี้มีโปรเจกต์มีผลงาน
Wow.
ครับผมก็จะมี Enigma สองนะครับผมและที่
I'm excited for Enigma two, but I really want Prim to be in it. I think they should not have done a season two without Prim. I'm kind of annoyed. I really like Win Prim together. I think they're Incredible chemistry. But seeing him with someone else, that's gonna annoy me. <laughs>
เพลงอีกหนึ่งเพลงหนึ่งซิงเกิลของวินนะครับผมชื่อเพลงว่าไม่ได้ทันได้บอกเธอนะครับยังไงก็ฝากไปฟังกันด้วยนะครับ
ครับผม
ปีหน้ามีผลงานอะไรบ้างครับ
Wednesday Club ครับ เป็นซีรีส์คนกลางแล้วไงนะครับ เป็นก็ถ่ายใกล้เสร็จแล้วไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวปีหน้าที่จะขึ้นตอนนี้นะครับ ก็ชื่อเรื่องว่า High School Frenemy ครับผม ก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยครับว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไง บอกว่าดูเดือดแน่นอน
Show me some forcebook, please.
ยังไงคะยังไงคะคุณมุก
เหนื่อยยมมายม
มายมจะขึ้นยังจะขึ้นยัง
กำลังจะขึ้นแล้วนี่กับเพื่อนสาวของเราค่ะ เล่นอยู่ในเรื่องเดียวกันด้วยนะคะ รับบทอะไรคะเจนที
รับบทเป็นปังปังค่ะ
เป็นยังไงคะ
ก็เป็นคนน่ารักสดใส
ซึ่งขัดกับตัวจริง
เป็นเหมือนตัวจริงเลย เพราะว่าเป็นคน energy เยอะมาก แล้วก็เป็นคนที่เพิ่มพลังบวกให้กับทุกคน แล้วก็น่ารัก ปังปังเป็นเสียงอย่างนี้
แล้วในเรื่องมันคือการรำคาญปังปังมาก
เขาเรียกว่าอะไรบล็อกเกอร์ เป็นพวกแบบอินฟลูเอนเซอร์
อ่าส่วนมุกเป็นที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายเนาะกับบ้านของพี่นิวเขาบ้านโฮม
ใช่ฉันเป็นน้องพี่เตไง
Oh, she's gonna be Tay's sister.
แต่เดี๋ยวเธอก็จะรักฉัน
อันนี้ spoil ปะเนี่ย
ซีรีส์วายเรา
ซีรีส์ยูริ
อุ้ยแต่นี่ผู้กำกับเรายืนตรงนี้นะ
อ่ะขอสัมภาษณ์พี่ผู้กำกับหน่อยได้ไหม
I see Mark Paquin.
พี่ผู้กำกับค่ะ
พี่โนค่ะ เรื่องนี้ค่ะพี่ผู้กำกับโหวัยรุ่นสุดๆ
สุดๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเรื่องทำงานกับพวกหนูมันเป็นยังไงคะ
ก็สนุก
ก็
สนุกดี
เอาจริงๆใช้คำว่าก็มันแปลกๆมันก็
หมายถึงรู้สึกว่าออกออกกองด้วยก็ก็ดี
ก็ดีอีกแล้ว
ก็ดีค่อนข้างไปทางที่ดี
โอเค
ค่อนข้างไปทางที่ดี
แต่กองอ่ะมันก็ค่อนข้างออกแนวแบบสนุกเนาะ
ใช่
เพราะแต่ละคนก็เป็นแนวตลก
โอ้โห
Who was that?
อ่ะต้องต้องต้อง
อันนี้จะต้อง
ซีนเขา
อันนี้ต้อง
I mean, when something happens, it's always Tay Taiwan.
ถึงบอกไงว่าถ้าพอช่องมุกมันจะเป็นอย่างนี้ได้
Ah.
ไม่แล้วเมื่อกี้
You said if it's G M M T V channel, you're not allowed. But if it's Mook's channel, we do not care. There's no rules.
อย่างเงี้ยค่าตัวเท่าไหร่ สมมติสมมติสมมติให้หลักพันนะพี่เตจะพูด
หลักพันก็ถามคำตอบคำหลักหมื่นเริ่มมีเออสีหน้า
เอ้ยตอนแรกไม่แสดงสีหน้า
ตอนแรกจะไม่ตอบขึ้นห้าหลักปุ๊บจะมีถามกลับจะมีชวนคุยแล้วทางผู้กำกับเป็นไงบ้างครับที่ได้มาอะไรเงี้ยจะเริ่มเริ่มเริ่มมี interact กับผู้กำกับ
สงสารพี่โดม
กูกูกูชอบความจริงใจในเชิงตัวเลขของมึง
เหมือนพี่เลยค่ะที่พี่จริงใจ
แต่ถ้าหกหลักปุ๊บจะมีแซวเรื่องเล็กๆน้อยๆด้วยใช่ไหมเอ้ยจอรี่แบร์น่าทานนะครับอย่างเงี้ยอ่าเราจะเริ่มแซวแบบ
เริ่มเริ่มบูลลี่รสนิยม
ชมชมบรรยากาศก็วุ่นวายประมาณนี้ค่ะกองเรา
It is very
วันนี้เล่นกี่เรื่อง
chaotic. Oh, thank you, thank you. I asked really politely to have some forcebook. Mm, where's book?
ปีนี้ครับผม
Book will follow.
เออ part หนึ่งขึ้นสองรอบนะครับผม
เฮ้ย part หนึ่งยังขึ้นสองรอบคนนี้เขาปังจริง
ใช่ก็มี School Ranger แล้วก็ แอล แอล
อ๋อโอ๊ยรายการ School Ranger อย่างนี้เหนื่อยเลยนะเตรียมพร้อมแต่ว่าฟอสมัน
They better have a forcebook show on the part two lineup, I swear to you.
part แรกก็คือมีซีรีส์ด้วยเล่นคู่บุ๊กหรือเปล่า
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่บุ๊กบุ๊กขึ้นนะ แต่นี่ยังไม่มี
Ah! At first I thought it was Puin, but my eyes tricked me. It's not Puin, it's Gemini.
รออยู่เหมือนกัน
เอายังไงอ่ะ
ตอนแรกมองมองไกลๆไม่ก็เห็นว่าใครใช่ปะไม่รู้เป็นมุกตอนแรกมองใครวะอ๋อมุกเหรอโหนาง
Is this book there? They're all dressed the same.
มองไกลๆคิดว่าสวยไหม
สวยเลย
อ๋อ
สวยเหมือนเดิม
อ่า
เขาเรียกว่าสวยแบบมาโค
เออ
มองแบบ
Ah, Book is approaching.
อ๋อโอเคได้เลย ขอบคุณจ้า
Oh, that's Gemini. I swear to you, all of the Gemini actors, they start to look the same at some point.
เออโย่ซับทำตัวหล่อทำตัวหล่อ
สวัสดีครับเจ
เออสวัสดีครับน้องชายอ่า part หนึ่งเราขึ้นอะไรบ้าง
part หนึ่งคืออะไรบ้าง ขึ้นแค่เรื่องเดียวเลย
ค่ะ เป็นเรื่องอะไร
ซึ่งก็คือเรื่อง
What is it? I don't remember.
ให้เวลาห้านาทีให้มันคิดก่อน เดี๋ยวพี่ให้
ซึ่งก็คือเรื่องนี้ไงครับ
เออ
Oh, right. Now I remember.
ฝากด้วยนะครับ เป็นเรื่องที่ผมพูดกับโฟร์ทเหมือนเดิม
Ooh, wow.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ซีรีส์คู่กับเจมีไนน์ครับผม
เฮ้ย
ใช่
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริง เดี๋ยว
อย่าพูดอย่าพูดเล่น
เรื่องที่สิบ
แปลก
ชื่อว่าแฝดสาบาน
เออ
You know,
มีคนหนึ่งคุณภู
I really like a good
ๆจริงเหรอ
mix up.
ธีมหล่อเท่มาเฟีย
Of course. I mean, Dunk, Puin, Gemini. They, that's a that's a show right there.
ทุกคน
อ่ะเขาไปเดินขอเดินมาจากตรงนี้สามเก้าดิหล่อเท่ให้ดูหน่อย แค่เดินก็ไม่ใช่แค่วันทูทีก็ไม่ใช่ลูก
วันดูทีก็ไปแล้ว
Oh my god.
อ่ะพี่บอยค่ะพี่บอย แขกประจำมุกวันละนิดนะคะ ไม่เป็นแขกประจำนะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ค่ะ กดได้เลยเพราะว่าจะได้เจอผลงานร้องเพลงใหม่ของมุก
ว้ายใช่ได้แล้วอุ้ยตรงแต่อ่ะก็เริ่มรู้รู้กันบ้างแล้ว เดี๋ยวก็จะมีเพลงนะคะ
ในฐานะที่เราเป็นเออกูถืออะไรเนี่ย
เงาเสียง
เราเป็นนักร้องหญิงอันดับต้นๆของค่าย
โอเคเพราะอะไร
เบอร์หนึ่งของค่าย เพราะตอนนั้นมันมีคนเดียว ไปกับฉันทุกงานเลย
ตามนั้นโอเคแล้ว
ปิดแล้วเหรอ
Already?
อยู่ในแล้วค่ะโอ้เราไปแล้วนะคะเจอกันนะคะ
จะขึ้นแล้วค่ะ
ไป
ไปงั้นวันนี้มุกต้องลาไปก่อนนะคะ ช่องมุกวันละนิดค่ะ เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆนะคะ เหมือนเดิมฝากซีรีส์อย่างจริงจังด้วยนะคะ บ้านหลอน On Sale นะคะ ก็เล่นคู่กับเตนิวแล้วก็จันเฮนะคะ
This one's gonna be so fun. Like the cast,
ฝากของเพื่อนๆ
the cast is really amazing.
part หนึ่งต้นปีของเรารอบนี้นะคะ รับรองว่าครบรสจริง ๆ เลยนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ให้กำลังใจ
I can't wait for part two.
ยังไงขอบคุณมากนะคะ มุกวันละนิดวันนี้บ๊ายบาย มุกวันละนิด
I really hope we're gonna get part two in like February, but someone told me in March. That's so long, March. Because if it's in March, then when are the new shows gonna start? Like, I know there's still some shows from two thousand, from twenty twenty-three that still have not aired. Like, for example, the G L, that still has not aired. What else do we have that has not aired? I don't know. I feel like Cooking Crush, like, they really put it like so last minute. And then after that, the G L, I think, and then that's it, right? Or do we still have some shows from twenty twenty-three that have not aired? I don't know. But yeah, can't wait to see part two. Part two, I need Forcebook, I need Jung Dunk, and the rest. I mean, firstkhaotung, I don't know. I don't know. I feel like somehow G M M T V is gonna separate them. I don't know. I don't know. Unless G M M T V kept the best for last. But I really want a show. You know what I you know why I loved Only Friends? Because they were mix and matching, you know. I think that G M M T V pushes couples so much, and I feel like they don't have to. Like, obviously couples have a fan base, but I really like when they mix and match, you know. I would not be mad if y'all paired someone with someone else. Like, I think it shows that they're good actors if you pair them with other people and it still works. But you know, G M M T has to sell a ship because that makes money. But yes, but yes, but G M M T V, you know, G M M T V. Okay, so basically we just learned that Luke didn't like ask G M M T V for six months off. That's why he was not paired with Joss. I think that's why. I think it's Luke's fault. <laughs> I'm so happy for Gawin, but let's be honest, like, we wanted Joss and Luke together, but Luke wants to go to Hollywood. <laughs> Well, good for him. Um, but yeah. Anyways, let's see what part two is gonna bring us. Hopefully some good shows. And yeah, guys, let me know which one you're most excited for for twenty twenty-four. I feel like the most excited one I'm for was the G L, and then I don't know, like My Love Mix Up, it's a remake. Like the remake, you've already seen it, you already know what's go- going to happen. So I feel like I'm less excited for remakes because you already know everything that's gonna happen because you've already watched the original. So I'm not really into remakes. Like I don't think it's necessary. I think Fourth and Gemini should have an original script. It would have been so much better. I don't know. But I think G M M T V is trying to capitalize. Like, G M M T V is just money grabbers. They just only care about the money, um, unfortunately. Also, I need freaking A J J J main role. Like, when, G M M T V, are you gonna freaking give a couple to A J and J J? Because they deserve it. Like, they really deserve it. I don't know. I feel like G M M T V doesn't wanna give them a, a couple because if one of them gets a couple and not the other one, then that's gonna create tension between the twins. <laughs> I feel that they're both really talented, and G M M T V, G M M T V, you freaking have an opportunity to give us a freaking twins series, and you don't. Ah, I swear to you. <laughs> Anyways, guys, thanks so much for watching. Hope you enjoyed, and I'll see you next video. Bye!